ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะบ่ว่าพี่น้องจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนารวดเร็วทันใจเด้อพี่น้องอนุโมทนาสาธุ สาธุ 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 มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญเนาะค่ะพี่น้องอยู่วัดวีระโชติเนาะค่ะพี่น้องมาทำบุญตามกำลังเนาะค่ะที่เฮาได้โชคลาภเนาะค่ะในการสร้างท่านปู่นาคราชต่อเศียรท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้องอยู่วัดวีระโชติเนาะค่ะพี่น้องอ่าฝากพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะผ่านไปผ่านมาจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะอีกหนึ่งสถานที่เนาะค่ะที่เปี่ยมไปด้วยเนาะค่ะบุญญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็บารมีท่านปู่นาคราชเนาะค่ะโดยเฉพาะในเรื่องอ่าหน้าที่การงานโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเว้าติดเว้าขัดแหน่กะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องพามาทำบุญค่ะช่วงนี้เดินสายทำบุญเนาะค่ะพี่น้องสะสมแต้มบุญเพื่อที่จะไปเบิกเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะผู้ใดที่ศรัทธาในโตข่อยเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ให้แน่นอนค่ะแนวทางโชคลาภให้แน่นอนค่ะฝากพี่น้องกดติดตามไว้เนาะค่ะแต่เจี๊ยบจะให้มื้อใดกะแล้วแต่บุญสัมพันธ์แล้วแต่วาระโอกาสเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะที่ที่จะถึงเนาะค่ะพี่น้อง ร่วมทำบุญมาเจี๊ยบจะจุดแนวทางโชคลาภเนาะค่ะงวดนี้ก็ให้สังเกตเลขเนาะค่ะวัดหนองอ้อเนาะค่ะวัดหนองอ้ออำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็วัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์แห่งค่ะพี่น้องอีกอีกหนึ่งสถานที่ก็จะมีอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะเจี๊ยบจำบ่ได้เนาะค่ะเพิ่งได้มีโอกาสเดินทางไปอ่า ทำบุญสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างท่านปู่พญานาคราชตามกำลังของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องได้มีโอกาสไปแค่สองครั้ง วัดนั้นก็คือที่สุดแห่งเนาะค่ะในอ่าบารมีท่านปู่นาคราชเพราะว่า เป็นวัดแล้วก็สถานที่ที่แบบยังขาดแคลนปัจจัยหลายหลายหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะให้แนวทางแล้วก็จะบอกบุญอีกที่ถ้าพี่น้องมีโชคมีลาภสามารถร่วมทำบุญกับทางวัดโดยตรงหรือว่ามีหยังกะสามารถสอบถามเจี๊ยบได้เนาะค่ะพี่น้องฝากติดตามช่องทางเนาะค่ะช่องทางสีน้ำเงินเนาะค่ะทุกช่องทางเนาะค่ะที่มีชื่อว่ากะแล้วแต่เจี๊ยบชื่อเดียวค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะถ้ามีช่องใดเพิ่มมาอีกกะจะบอกอีกที่เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเนาะค่ะที่ติดตามกันมาเนาะค่ะ ในระยะปีกว่าๆเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้ดอกพี่น้องนอกจากพาตะเวนทำบุญแล้วก็พาพี่พาน้องอนุโมทนาสาธุบุญตามวัดวารามอ่าต่างๆเนาะค่ะพี่น้องข้างหลังเจี๊ยบก็จะจะเป็นท่านปู่ ยมราชเนาะค่ะทุกๆครั้งที่เดินทางมาวัดวีระโชติเจี๊ยบมักจะมานั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็เจริญสติของข่อยนี่ล่ะพี่น้องอยู่ศาลาที่ประดิษฐานหรือว่าศาลาที่มีท่านปู่ยมราชเนาะค่ะพี่น้อง อืมแล้วก็พระปางมหาจักรพรรดิเนาะค่ะอยู่ในศาลานี่แบบคือศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะอยากให้พี่น้องผู้ใดที่มักนั่งสมาธิมักนั่งกรรมฐานเนาะค่ะ ลองมานั่งเบิ่งค่ะพี่น้องคือแบบที่สุดเนาะค่ะอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ถ้ามากะแนะนำให้มาเป็นวันปกติเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์อ่าคนค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดของพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องบางท่านเพิ่นก็อาจจะตระเวนทำบุญคือกันนี่ล่ะกับข่อยพี่น้องโชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะผู้ใดที่ทำบุญมาที่ที่จะถึงแนวทางโชคลาภก็ส่งให้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ บ่ได้ทำบุญมากก็สามารถร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบและกับพี่น้องสายบุญทุกๆท่านค่ะ ผู้ใดที่ว่างอย่าลืมเด้อพี่น้องมาทำบุญเด้อพี่น้องวัดหนองอ้อแล้วก็ วัดอ่าป่าเขาล้อมเด้อพี่น้องวันอาทิตย์เจอกันได้เนาะค่ะวัดหนองอ้อวัดป่าเขาล้อมอาจจะเว้าติดเว้าขัดอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องมันแดดแฮง กะเข้ามานั่งสมาธิแล้วก็ เจริญภาวนากะ รู้สึกว่ามันเป็นแบบ ใจแบบจั่งใดล่ะพี่น้องมันเป็นใจเต้นผิดปกติมื้อนี้สงสัยจะมีโชคมีลาภสามตัวตรงเพราะว่าเมื่อวานก็ได้โชคลาภมาเนาะค่ะข้ามแม่น้ำโขงก็เลยมาทำบุญเนาะค่ะกับท่านปู่โยมองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องโดยเฉพาะ มาร่วมอ่า ถวายปัจจัยเนาะค่ะสร้างท่านปู่นาคราชตามกำลังของเฮาเนาะค่ะ บางท่านก็ถามไถ่เข้ามาว่า เจี๊ยบรวยแท้บ่คือมีเงินทำบุญนู่นนั่นนี่เจี๊ยบบ่ได้รวยเนาะค่ะพี่น้ององค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเพิ่นประทานโชคลาภให้เจี๊ยบตลอดเนาะค่ะพี่น้องด้วยบุญที่เฮาเฮ็ดด้วยสิ่งที่เฮาปฏิบัติพี่น้องมันจะเฮ็ดให้เฮาอ่ะ มีโชคมีลาภอย่างแน่นอนนอนอยู่เรือนเบิ่งไผสิซังข้อยก็สร้างเด้อพี่น้องข้อยเว้าแบบตรงๆอยู่แล้ว อ่านอนอยู่เรือนเบิ่งโทรศัพท์ซื่อๆมันบ่ถูกดอกเลขค่ะพี่น้องเฮาต้องลงมือทำบุญ ลงมือทำบุญแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติชีวิตเฮาจั่งดีขึ้นนอนเคลียร์โทรศัพท์ นอนเคลียร์โทรศัพท์ติ๊ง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 อยู่หั่น มันบ่อันถูกเลขดอกพี่น้องข้อยเว้าตรงๆอืม มันบ่มีไผแบบเบิ่งโทรศัพท์แล้วถูกเลขถ้าถูกก็คือว่าบุญเก่าของเจ้าอืม นอกจากเจ้าทำบุญสร้างบารมีถ้าเจ้าอยากถูกเลขดูๆง่ายๆค่ะพี่น้อง ทำบุญค่ะพี่น้องทำบุญแล้วก็ปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้องใส่บาตรหยาดพกสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนถึงจะเฮ็ดบ่ได้ประจำกะเดือนหนึ่งเฮ็ดจักเทื่อสองเทื่อมันก็ ไคกว่าบ่เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็เว้าตรงๆประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันอาทิตย์เนาะค่ะทำบุญทำโรงทานเนาะค่ะถวายผ้าป่าพร้อมกันบุญใหญ่เนาะค่ะพี่น้องวัดหนองอ้อเพิ่นกำลังอ่าหาปัจจัยเนาะค่ะในการสร้างโบสถ์เนาะค่ะซื้อกระเบื้องสร้างโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องมาทำบุญหลายๆแล้วก็มาเอาโชคเอาลาภเนาะค่ะขอย้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์ที่จะถึงเจอกันได้วัดหนองอ้อสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้โชคลาภก็มาทักทายกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเขียนโชคลาภให้อย่างแน่นอนแต่ที่สำคัญเนาะค่ะวันที่สิบเอ็ดเจี๊ยบจะจุดแนวทางโชคลาภหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะอยู่วัดหนองอ้อเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักหยังเดี๋ยวสายวิ่งสายรูดจะมาให้อีกทีเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วก็ บอกว่ามีศูนย์ข้อยก็มั่นใจว่าข้อยมีศูนย์ชอบเป็นพิเศษก็คือศูนย์มันมาศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะค่ะเลขท่านปู่อ่าองค์ดำนาคราชเนาะค่ะวัดภูยอดรวยเนาะค่ะศูนย์เก้าหกเนาะค่ะ ศูนย์เก้าหก หกศูนย์เก้าประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็บารมีเนาะค่ะองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะวัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะท่านปู่ ท้าวเวสสุวรรณบารมีท่านแม่นางตะเคียนเนาะค่ะอยู่วัดป่าเขาล้อมองเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นให้มากะตรงกันกับท่านปู่องค์ดำก็คือศูนย์เก้าหก ศูนย์หกเก้าเนาะค่ะพี่น้องเลขธูปอย่างที่ลงไปในช่องทางสีน้ำเงินหรือว่าช่องทางต่างๆเนาะค่ะชื่อเดียวกะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะกะแล้วแต่เจี๊ยบชื่อเดียวเนาะค่ะพี่น้องฝากติดตามแน่เนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่พี่น้องทำบุญค่ะ ช่องเจี๊ยบหลักๆก็จะเป็นการแบบใส่ชีวิตของข่อยแล้วก็พาหมู่เจ้าทำบุญเนาะค่ะอย่างที่เห็นอาจจะบ่ได้ให้แนวทางซุงวดเนาะค่ะบางเทื่อเพราะว่าปีที่แล้วข่อยก็ให้ติดกันผู้ใดที่ติดตามข่อยอีหลีฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแน่เนาะค่ะปีที่แล้วข่อยหลุดจักงวดข่อยชอบถามแบบนี้ล่ะพี่น้องแต่ผู้ใดที่คอมเมนต์มาข่อยก็ส่งแนวทางให้เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามข่อยอีหลีปีที่แล้วหลุดจักงวดพี่น้องฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะส่งแนวทางโชคลาภให้เนาะค่ะอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวสิไปซีเรียสมันพี่น้องชีวิตทำบุญไว้เดี๋ยวมันจะดีเองอีหยังสิเกิดขึ้นกะให้ทำบุญไว้ก่อนเนาะค่ะมาสร้างท่านปู่พญานาคราชนำกันหลายๆค่ะทำบุญสร้างพญานาคราชหรือว่าท่านปู่นาคราชเนาะค่ะเฮาจะได้บุญกุศลอย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะหน้าที่การงานเรื่องโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องอาทิตย์หน้าเนาะค่ะเจี๊ยบกะมีแผนเนาะค่ะจะเดินทางไปเนาะค่ะอุทยานหลวงปู่โสดพญานาคสี่ตระกูลแล้วก็วัดเขาสิงโตเนาะค่ะขอแนวทางโชคลาภหวยรัฐบาลต่อต่อจากงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ว่างก็สามารถไปเจอเจอกันได้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะถัดจากศาลานี่ฝั่งซ้ายมือเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นศาของท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องอ่าตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท่านปู่พญานาคราชไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องจิตเมตตาค่ะผู้ใดเมตตาเจี๊ยบเจี๊ยบเมตตาอย่างแน่นอนเนาะค่ะผู้ใดที่ทำบุญกับเจี๊ยบแบบบ่คิดเจี๊ยบก็ให้แนวทางโชคลาภแบบบ่คิดมีหยังกะทักไปส่วนโตเนาะค่ะพี่น้องทุกช่องทางค่ะกะแล้วแต่เจี๊ยบโปรไฟล์เดียวกันทุกช่องทางโปรไฟล์เดียวกันเนาะค่ะบ่มีโปรไฟล์อื่นเนาะค่ะพี่น้องฝากพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องถ้ามีโชคมีลาภกะจะได้มีโชคมีลาภนำกันถ้ามีตัวเลขก็จะได้เห็นตัวเลขนำกันเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้รวยดอกค่ะพี่น้องพอมีพอกินคนเฮาถ้าถ้าให้ถูกหวยเนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาสิถูกหวยเด้พี่น้องเฮาทำบุญไว้ก่อนค่ะอิหยังสิเกิดขึ้นทำบุญไว้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันจะดีเองเชื่อข่อยนี่นะดูดแบบเหือกบักใหญ่เลยล่ะมันแดดแฮงค่ะพี่น้องผู้ใดที่แบบไปทำบุญหรือว่าออกต่างจังหวัดหรือว่าใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะพยายามรักษาสุขภาพเนาะค่ะช่วงนี้อากาศร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องพกพัดลมก็จะดี ขนาดข่อยยังต้องพกพัดลมเลยพี่น้อง วางไว้ข้างล่างให้มันเป่าหน้าเจ้าของจักหน่อยหนึ่งมันบ่ไหวค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศมันร้อนอีหลี รักษาสุขภาพนำเนาะค่ะพี่น้อง มักซื้อเลขก็ให้ซื้อเลข แต่ผู้ใดมักซื้อเลขก็ต้องมักทำบุญนำเนาะค่ะ ให้มันบาลานซ์กัน บ่แม่นว่าซื้อเลขพี้ทำบุญพี้ มันก็บ่ มันก็ถืกเลขยากอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง มักซื้อเลขสโลแกนข่อย มักซื้อเลขก็ต้องมักทำบุญนำ โอ้ย ร้อนเอา ว่างหันคือสิเย็นเย็น มันก็ยามลมมามันก็เย็นคือว่านั่นล่ะ เดี๋ยวไปทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะพี่น้อง บุญใดที่เฮ็ดมาขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ งวดที่แล้วผู้ใดเบิ่งคลิปดีๆก็เห็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ตัดเป็นแบบตัดเป็นช็อตแบบช็อตให้เลขเลยเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งดีๆก็ถืกค่ะพี่น้องคลิป บางงวดก็ให้ บางงวดก็บ่ได้ให้เนาะค่ะ เอาที่ข่อยสะดวกเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามข่อยแต่แรกเพิ่นก็รู้ว่าข่อยแบบเป็นคนจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ข่อยก็เป็นคนจั่งซี้ล่ะ เว้าตรงตรงแต่โคตรจริงใจเลย หารอทำบุญค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ถืกเองเลขเทวดาเพิ่นเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็น ถ้าเราเป็นคนดีอีหลี ซื้อจั่งใดมันก็ถืกเลข หยิบลอตเตอรี่ตัวใดมันก็ออก สนับสนุนหวยรัฐบาลเนาะค่ะ ถ่ายคลิปโปรโมทให้ก่อนเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง รวยๆค่ะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนค่ะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปตระเวนเบิ่งจุดต่างๆเนาะค่ะของวัดวีระโชติแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันค่ะ